สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับผม มาหาพ่ออ้วนนะครับ เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องถามกันเข้ามาหลายนะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับ มื้อนี้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พามารับชมนำกันนะครับ เลขวิ่งพ่ออ้วนนะครับผม งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 เพิ่นจะเน้นจะเด่นให้ตัวใดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับผม งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งเพิ่งหลุดนะพี่น้องเนาะ ก็เดินดีมาหลายงวด <laughs> เดินดีเข้ามาหลายงวดนะครับท่านผู้ชม มีงวดเข้างวดหลุดนะพี่น้องเนาะ เอา ฮ้อนพี่น้อง บรรยากาศ อุ้ย แดดคักบ้านเฮาท่านผู้ชมนะครับผม เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 นี่บ่ต้องพูดถึงนะพี่น้อง เบิ่งแดดนะครับผม <laughs> ลุยสู่คือเก่านะพี่น้อง อ่ะ เอานี่นะครับ เพิ่นอยู่บ่นะครับ พ่อเพิ่นผ่าตัดมานะครับ บ่าวเฒ่าก็มาเยี่ยมพ่อเพิ่นแล้วงวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชม มาฟังนำกัน <laughs> นี่นะครับ <laughs> ได้ยินคุณแม่ว่าหยังน้อ ว่ามันหลุดแล้วเพิ่นบ่มาดอก ว่าซั่นคุณแม่ว่า นี่ครับ คุณแม่ก็ตำสาด โอ้ พี่น้อง นี่ครับ ประวัติศาสตร์เด้อพี่น้อง นี่เด้อ ประวัติศาสตร์ ผู้ใดอยากรู้ว่าประวัติศาสตร์ นี่นะครับ โอ้ ผืนกำลังดี ผืนกำลังงามนะครับผม ประวัติศาสตร์นะครับ เอา สวัสดีครับพ่อ
สวัสดี สวัสดี
ไข้แน่ โอ้ย หน้าแดง
ไม่เคยกินนะ
หน้าแดงหุ้นๆ นะตัวนี้พ่อ ไข้แน่ละตัวนี้
ไข้แน่แล้ว
ไข้แน่แล้ว
เออ
ผ่าครบเดือนไปพ่อ
ครบพอดี
ครบเดือนแล้ว
ครบเดือนพอดี
ครบเดือนแล้วท่านผู้ชม
ขับมอไซค์ก็ได้แล้วแม่นบ่พ่อ
เออ
โอ้ย ขี่ได้ทุน
โอ้ หายแล้ว โอ้ย ไข้แน่แล้วพี่น้อง
ที่แผลดีแล้ว
แผลก็งามอยู่
ดีแล้วพ่อ ดีแล้ว หน้าแดงหุ้นๆ แล้ว โอ้
คำนวณเลขได้แล้ว
คำนวณเลขได้แล้ว จังไดงวดนี้ได้แล้วเนาะพ่อ
โอ้ย มันจังไดบ่
เขียนไว้ไปงวดเนี่ย
คือหลุดแล้วบางหัน เดี๋ยวโทรถามน้องกัน มันโทรเสียดิ
เอ้า ของน้องสาวจากไอ้นั่นบ่
น้องสาวได้ตัว
จากสุพรรณ
สุพรรณบ่ เต้าของพ่ออ้วนได้ไป
ก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะ
เฮ็ดไว้แล้ว เอาท่านผู้ชม
จักสิเข้าคือสิหลุดแล้วรอบนี้ก็ได้ คือบ่แม่น
เอาขอบคุณครับ
เออ นั่นน้ำเย็น
เอา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
มันนั่นหายไปไสบ่นี่ก็ได้ มีแต่เบอร์โทร
เอาพ่อ เดี๋ยวของพ่อ พ่อมาเบิ่งก่อนของพ่ออ้วน
ไล่หายแล้ว โทรเลขโทร
พ่ออ้วนมันจะโทรถามเลขน้องสาวนะพี่น้อง ลูกพี่ลูกน้อง โทรแล้ว
1 มีนา เอา
ครับ
เบิ่งเอา เข้าบ่รอบนี้ก็ได้
โอ้
มันวิ่ง 0 กับ 8 บ่เข้า
0 กับ 8 บ่เข้านะงวดที่แล้วนะพ่อเนาะ
น้องสาวว่า 8 ก็บ่เข้า
น้องสาวก็ว่าแม่น นี่ครับ วิ่ง 3 กับ 7 บนล่างนะครับ พ่ออ้วนเพิ่นกำลังโทรถามน้องสาวนะครับ งวดนี้เพิ่นได้ตัวใด
ได้ตัวใดที่
ธรรมดาเลขเพิ่นมานี่เขาดิท่านผู้ชม
แม่นอยู่
34 เอ้า ได้คือได้ 34 ตัวเก่า งวดที่แล้วคือบ่ให้ 34 43 นี่
<laughs>
คือมาให้งวดนี้
มันตกมารอบนี้มันเป็นไหนบ่นี่คือ
34 36 38 73 76 78 นะครับ ตัวเน้นตัวใดล่ะพ่อ
เน้นบ่ นี่ก็
มีตัวเน้นตัวเด่นบ่
ตัวเด่นอยู่นี่นั่นแหละ 7 78 เท่านั้นแหละ
เอาคือเป็นเน้น 78 คือมัก 78
มัก 8 อยู่ด้วย
นะครับ
ว่าไหนมันมีแต่เบอร์โทร มันไล่มันหายแล้ว
เอาพ่อเพิ่นจะโทรถามให้
เออ ไล่หายแล้ว ได้ตัวใดงวดนี่
เออ
ได้ 9
นั่น
9
โอ้เบา
เก้าตัวเดียวอีกบ่
ถึกใจแท้เนาะ โอ้ จับคู่ตัวใดพ่อถามเพิ่นนำแน่
จับคู่มีอีกบ่
จับคู่บ่ เพิ่นจับคู่บ่
เก้าหยัง
เก้า จักเก้าหยังล่ะ 9 96
96
มัก เออ 96 98
มาดูเนาะ เก้าเนาะ
เออ 92
ครับ 96 98 92
เออ เอาจำ
โอ้ มักตัวนี้บ่ครับ
มักเพิ่นถามมักตัวนี้บ่ซั่น เออ เพิ่นถามมักตัวนี้บ่ บ่าวเฒ่าถาม
มักอยู่ มักนี่ล่ะ
ถ้าวิ่งวิ่งเก้าเล่นบ่ครับ
เก้าว่าซั่น
ขาดขาดหายหาย
ขาดขาดหายหายบ่
ถามเพิ่นดูพ่อ ถ้าวิ่งวิ่งเก้าเล่นบ่พ่อ ถามเพิ่นดูพ่อ
วิ่งเก้าบ่
วิ่งเก้า
เออ วิ่งเก้า
96 98 92
จ้า
โอ้ สามคู่นะครับ เพิ่นว่าเก้ามาได้อท่านผู้ชมเด้อ
เก้าก็เก้าสูงๆ เนาะ
เอาผมก็มักดิ เห็นได้ยินเพิ่นว่าเก้านี่ผมโอ้มักเลย
มันมาดีเนาะเก้าเนาะ
เก้ามาดี ปีนี้ปีมังกรทอง 975 นี่จะเดินดี
เก้ามาดี
เก้ามาดีนะครับ เอาถามเพิ่นดูพ่อ เพิ่นมักตัวใดงวดนี้
มักตัวใดบาดสามตัว ตัวมักคัก
มักคักคือ มักคักคือ มักสองตัวเนาะ
เออ ก็สองตัวได้
ตัวใด
เออ
มักคักตัวใดครับ
96 กับ 8 จ้ะ
96 98
โอ้ 96 98 พี่น้อง
96 98 เนี่ย
มักอยู่
คือบ่ตรงกับพ่ออ้วนเนาะ พ่ออ้วน 3 กับ 7 ที่ของพ่ออ้วน
7 ที่บาทนี่ของอ้าย
บ่ตรงบ่
ของอ้าย 3 กับ 7 วิ่ง
นะครับ
จังไดคือบ่ตรง
บ่ตรงแล้วว่ามันตรงกันเห็นบ่ บ่เข้าแปด มันหลุด
เออ มันหลุด
แปดตรงกัน แปดตรงกันเอาไปว่าหลุดจ้อยเลย
เออ
เอาโอเคพ่อ
เอา
เออ นะครับ สายได้พี่น้อง พ่ออ้วนต่อสาย
96 ก็มักแฮงอยู่
96
6 มาแฮงซื้อ แม่นอยู่ เคยถืกคนซื้อลอตเตอรี่ห้างที่ก็ออกล่างนี่เนาะ เก้าเนาะ
แม่น
รอบนี้อาจสิออก
ข้างล่าง
ล่างนี่ รอบนี้อาจสิออกล่างก็บ่ ก็เป็นไปได้ มันสลับกันไหม มาบนก็มาล่าง มาบนก็มาล่างอย่างนี้เก้า
อ่า
วิ่ง
จับใส่เอา
<laughs> เก้าตัวเดียว
นี่หยังก็จับใส่เอา
เออ เอา
ครับผม
เอา อย่างดอก เอาเท่านั้นละ
จ้า
เอาท่านผู้ชมนะครับ ของน้องสาวพ่ออ้วนเพิ่นนี่แม่นเด้อ ตอนนี้เพิ่นอยู่สุพรรณแม่นบ่พ่อ
แม่นนะครับ
เก้าเพิ่นว่า เพิ่นย้ายจากกรุงเทพฯ ไปอยู่สุพรรณ วิ่งเก้า
เออ สร้างเฮือนให้คุณลูกสร้างเฮือนให้ใหม่
นะครับ เพิ่นว่าเก้าตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
แต่กี้อยู่กรุงเทพฯ อยู่กรุงเทพฯ
96 98 92 เพิ่นเน้นสองตัวนะครับ ของพ่ออ้วนก็นี่นะครับ ของพ่ออ้วนก็ได้เต็มชุดคือเก่า
เออ ได้สนิทแล้ว
พ่ออ้วนว่างวดที่แล้ว 0 กับ 8 บ่มา บ่เห็นคนมาเลยว่าซั่น
ไม่รู้ว่า
เด่นทั้งใดล่ะพ่อ เด่น 3 กับ 7 นี่เด่นตัวใดล่ะพ่อ
โอ้ย 3 กับ 7 นี่มันต้อง เลข โอ้ย มันมาแบบนี้แล้วมัน
3 4 นี่ มันจะมาอีกบ่พ่อ 3 4 นี่ คือบ่บอกงวดที่แล้ว 34 43 เนี่ย
เนาะ หน้าที่บอกเขาฟ้องเนาะ
เออ
โอ้ย
เออ
มันหลายเทื่อที่อันน้ำคนนี่เนาะ
ครับ
แต่กี้คือกันออก 72 บัดเว้ย เจ็ดบัดรุ่นมันมี 72 เอ้า เป็นสี่ต้นนี่ว่า
เอาเน้นให้เพิ่นตัวใดพ่อ
เอาเน้น
เน้นหลักใด
เน้นอัน 76 78 นี่ละ
เน้นหลักเจ็ด
เออ นี่หลักเจ็ด
76 78 ได้อพี่น้องเด้อ
เอา
แต่เลขพี่น้องเนาะพ่อ
76 78 นะครับ 3 นี่ หัน 34 43 ออกแล้วก็ตัดไปพี่น้อง
เออ ก็ตัดไป
36 ก็ออกงวดก่อนนี่ 36 63 ก็ได้
ออกดีเด้
ออกดี เออ
36 63 ออก
ผู้ใดมักของน้องสาวพ่ออ้วนก็วิ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ วิ่งเก้า
เก้า
เก้านี่มาบนล่างเพิ่นว่าเพิ่นมักคือคักคือ 96 98 สองคู่ คันผมมักผมก็มักเก้าพี่ที่พ่อ
แม่นอยู่
มักเก้างวดนี้
เก้าตัว
แต่ว่าเพิ่นมัก
มา
มักเลขต่ำอยู่ มัก 90 90 91
ต่ำอยู่
ครับ แล้วก็ 9559 อีกตัว ตัวเดิม
ตัว
ถ้าติดเก้าที่พี่น้อง บ่าวเฒ่ามักตัวเก่า เอานะครับ
เนาะ บางทีแล้วได้บางทีรอบนี้
ครับพ่อ โอ้ ไข้แน่แล้วนะครับเนาะ
เออ ไข้
มางวดที่แล้วพ่อเพิ่นก็ยังเจ็บแผล ยังสูบอยู่ เพราะว่ามันพ่อเพิ่นเจ็บแผลอยู่เด้
เออ แม่นอยู่วันที่
เออ มันผ่าใหม่เนาะพ่อเนาะ
งวดออกวันที่ 16 เจ็บแผลอยู่แล้วเนาะ
เจ็บแผลอยู่
มันได้เดือนหนึ่งละบาท
เดือนหนึ่งมันไข้แน่แล้ว จังหวะหน้าแดงอ่องต้อง
ขับรถมอเตอร์ไซค์เพราะอยากถิ่มหมุนมันบ่พ่อ
ใส่ได้แล้วก็อาบน้ำได้นะ อาบน้ำบ่ได้ อาบน้ำ น้ำสิถึงแผลมาละบาด แผลแห้งแล้วอาบได้
เป็นจังไดแม่ บ่ฝันดีแน่บ่แม่
บ่ฝันหรอก บ่ฝันในป่าคือเขา
นอนหลับดีเลย โอ้ นอนหลับดีบ่ฝันแม่เพิ่นว่า
ฝันนั่นนี่แหละ
เอา FC ก็ถาม พี่น้องแคปหน้าจอได้บัดนี้ มาหาพ่ออ้วนแล้ว
เอา
นี่แหละนะครับ
มันสิเข้าบ่เลย
เอาพ่อ จับ
มันหลุด
ให้เพิ่น
เอา
งวดนี้เด้อ แล้วพ่อหันหน้าอีกพ่อ
เอา
เออ นะครับ ให้ได้เฮแน่เนาะพ่อเนาะ
เออ ได้เฮเด้อ FC
เออ 3 กับ 7
ร่ำๆ รวยๆ เออ ปังๆ
34 36 38 7 คือ 73 76 78 น้องสาวพ่ออ้วนวิ่ง 9 ตัวเดียวครับ 96 98 92 เพิ่นว่ามักคักคือ 96 กับ 98 ของน้องสาวพ่ออ้วนแม่นเด้อพี่น้อง
แม่นเด้อ
เพิ่งจะหลุดก็หลุดพร้อมกันนะพ่อเนาะ เอาท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอ
หน้าจอไว้
อุ้ย ฮ้อนพ่อเอ้ย ผมก็ได้
มันคือฮ้อน
โอ้ ลมเย็นแล้วได้บัดนี้
ออก ผมทั้งไป ทั้งไปตลอด ตะล่อนตะล่อนนี่ฮ้อนพี่น้อง
เออ แม่น
อากาศฮ้อนคัก ขนาดท่านในเดือน 3 นี่พี่น้อง หัวแต่เดือนกุมภา
โอ้ย ส่วนจะฮอดเมษาเนาะ
เนาะพ่อ ส่วนจะฮอดเมษายังว่าอยู่
อยากได้พกพัดลมหน่อยมัน
เออ มันบ่เป็นหยังนี่พี่น้อง มาถ่ายคลิปมันสิโทรศัพท์มันสู้ความฮ้อนบ่ได้
เออ มันทด มันคือยามหนาวเนาะ
มันบ่คือหน้าหนาวแม่พ่อ หนาว ถ่ายฮ้อนๆ เนี่ย ถ่ายไปถ่ายมากระดับ บัดนี้ถ่ายบ่ได้
เออ แบตก็
เอา ขอบคุณพ่ออ้วนนะครับเนาะ
ขอบคุณ
ครับพ่อครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดี สวัสดี